ได้ยินเสียงป้าเขาดุอะไรเมื่อกี้หรรษา ทำอะไร หรรษาทำอะไรผิดอีก ฮะ เมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ทำอะไรผิด หืม หรรษา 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 <laughs> ฮะทำไมทำอะไรผิดอีก ทำอะไรผิดอีกให้ป้าเขาดุเมื่อกี้เนี้ยแม่ได้ยินนะ เสียงดังเข้าไปในห้องน้ำเลย ฮะ ฮะ ทำไมดุทำไมอ่ะ กินอะไรขนมทิพย์แต่เช้าเหรออ่ะ อ่ะ โอ้ เอาคัน อ่ะไปหาป้าหาพี่เพลิร์นนู่นเร็ว เร็วไปหาป้าจะอะไรจะกินอีกแล้วนะขนมทิพย์มามันไม่มีแล้ว ดู เออไปหาป้าไป
นี่มา
ไปหาป้าไปเร็ว
หรรษา
ไปป้าเรียกเร็ว เออไปเรียกให้รู้เรื่องหน่อย เออ ดูดิพี่เพลิร์นเขานอนนิ่ง เออ ฮะ อ่ะพาเพลินไปหาป้าสิลุกไปหาป้า ลุกไปรักป้าก่อนไปไป ไปลุกไปรักป้าก่อนไป ไปไปลุกไปรักป้าไป ไปเร็วลุกไปรักป้าเร็วเร็วเร็วพาเพลินไปรักป้าเร็ว ไปรักป้าแต่เช้าหน่อยเร็วเร็ว Good morning ป้าก่อนเร็วเร็ว น่ะน่ะหรรษาไปพาเพลินไปไปรักป้าก่อน
นี่มา
เร็วเร็วไปเร็วพาเพลินไปหาป้าเร็ว ไปป้ากางแขนแล้วลูกเออ มา เออเออเออ <laughs> เป็นอะไร
เล่นกันแต่เช้า
โอ้โห ไปเล่นบนที่นอนไป อ่ะอ่ะ เออเออ
มามานี้มา
ไปหาป๊าก่อนพาเพลิน
พาเพลิน พาเพลิน
น่ะดูไอ้หรรษา แกล้งพี่
มานี่มาหรรษามานี่ดิ
เร็วไปหาป๊าก่อน <laughs> พูดจนเหนื่อย
ไม่ฟังหรอก
พูดจนเหนื่อยไปพาเพลินด้วยดู
มานี่มามานี่มา ติดเครื่องติดเครื่องติดเครื่อง
เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว
แต่เช้าเนี่ยฮะ ต้องตื่นเพราะอย่างเงี้ย
เออ
ใครจะไปนอนลง
เออ ใครจะนอนได้เนี่ยตื่นมาปวดแบบเนี้ย เครื่องติดแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ อ่ะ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  โอ้ย <laughs> ตายแล้วตายแล้ว อ่ะปล่อยให้มันเล่นกันไป
ข้าวเว้ย
ไปกินข้าวดีกว่าใครจะไปกินข้าวมั่ง เฮ้ยกินข้าวไปเร็ว ป๊าไปแล้วป๊าไปกินข้าวแล้ว เอาหันไป หรี่เสียง ตื่นเลยจะให้พี่ๆเขาดู กลนซะหน่อยแล้วนี่ทำไมหูกระเซิงอีกแล้วเหรอ สภาพที่นอนกลนขนาดนี้คือ อะไรเพลียว่ายน้ำมา เพลีย ใช่ไหม สำลักน้ำมาด้วยหรือเปล่าฟึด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 เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นอะไรแล้วเนี่ย ต้องคอยดูอาการ ฮะแล้วหันจิ๋วอะหันจิ๋วอะ <laughs> หันจิ๋วอยู่ตรงนี้ขยับมานอนนี่ละ หันจิ๋วอะ อ่ะงั้นให้นอนไปก่อนเดี๋ยว 2 ทุ่มแม่พา พี่เขาลงไปฉี่นะให้พี่เขานอนไปก่อนครึ่งชั่วโมง เดี๋ยว2 ทุ่มค่อยไปฉี่อ่ะงั้นก็นอนกันไป2 คนพี่น้อง ท่าเดียวกันเลยเห็นไหม เนี่ย <laughs> หันหลังชนกันไปพี่เพลินไปฉี่ป้าเรียกแล้วมามัดก้น เร็วพี่เพลินลุกอัพมาเร็วไปฉี่ก่อนเร็วเร็วป้าเรียกแล้วแม่รอตรงนี้อ่ะลุกนะ โอเคนะมา เหน็บกินเหน็บกิน <laughs> อ่ะมา มัดก้นก่อน อ่ะเอาไปป่ะตุ๊กตา เอาป่ะ อ่ะป่ะ แม่เปิดไฟก่อนแม่เปิดไฟตรงนี้ก่อน รอก่อน ลืมขึ้นมาเมื่อกี้ลืมเปิดไฟค่ะ ไป แล้วป้าจันขึ้นบ้านได้แล้ว แล้วบอกป้าจันขึ้นบ้าน มานี่มานี่อ้าว มาพาเพลินก็ขึ้นบ้าน เร็วๆอย่าป้าปิดร้านแล้วมา น่ะยังวนอีก มา โดนเลยมันดื้อจังเว้ยไปเลยน้องรอรับตุ๊กตาอยู่บนบ้านน่ะ ใจจะขาดร้อนๆแล้วมั้งจิ๋วอะ ไปแล้วจิ๋วมันรอลูก จิ๋วมันขาดใจแล้วเนี่ยมันรอหนูอะ ไป พาเพลินเก่งมากเก่งมากเก่งมากไปเร็วๆ มา มาน้องรอแล้วมา มาเอาไป เข้าไปเห็นไหมเห็นไหมน้องรอแล้วเอาสิไม่รับพี่เหรอ ไม่รับพี่เหรอแม่ปิดไฟก่อนเอาไป เอาไป ไปสิเอาไม่เอาเหรอตุ๊กตา ทำไมวะ เพลียกันทั้งพี่ทั้งน้องทำท่าจะงงๆกันนิดหน่อยเอาไปปิดไฟนอนปิดไฟนอน โอเคค่ะ